กสิกรไทยร่วมมือกับห้างสรรพสินค้าเวลเนตและโรงแรมสินธรแคมปินสกี้กรุงเทพเปิด K+ คมา k ก t ตบน K+ คให้กับลูกค้าช็อปแพ็กเกจสุขภาพครบวงจรสุดเอ็กซ์คลูซีฟกับสินทรเวลเนตบายรีเซนส์โดยสามารถใช้คะแนนสะสม k คพอยตแรกหรือช็อปด้วยเงินสดในบัญชีที่ผูกกับ K+ ก็สะดวกคุ้มค่าและปลอดภัย ได้ค่ะสวัสดีค่ะนัทพรตรีเทพจุลยากูลนะคะตอนนี้ก็ดูแลโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของทาง Wellness d e p a r t m e n t Store นะคะก็จะเป็นโปรเจกต์ความร่วมมือแรกนะคะที่ Wellness เนี่ยภูมิใจมากๆในการได้ความร่วมมือกับธนาคาร เกษตรกรไทยจำกัดมหาชนนะคะแล้วก็บริษัทที่เป็นผู้นําทางด้านเวลเนสนะคะของประเทศไทยแล้วก็ของโลกนี้<ม>ก็คือตัวสินทรแคมเปนสกี้เองค่ะก็วันนี้จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนการพลิกประวัติศาสตร์ของวงการเวลเนสเลยค่ะ<ม>ที่จะเห็นความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่น,นี้ของทั้งโลกที่เป็นฟินแลนเชียลนะคะแล้วก็ฝั่งที่เป็นเวลเนสค่ะโดยมีเวลเนสดิพานเมนสโตนี้เป็นเป็นโปรเจกต์แรกโปรเจกต์ Project นำล่องค่ะ ที่มาที่ไปของการทำโครงการนี้ขึ้นมามันเกิดขึ้นจากอะไรคะอ๋อที่มาที่ไปนะคะก็คือทางเราเนี่ยเห็นความสําคัญว่าในอนาคตเนี่ยยังไงเมืองไทยก็ต้องเป็น wellness capital of the world นะคะแล้วก็ในกระแสของการ เวลเนสอะไรที่มีการดูแลตัวเองเนี่ยค่ะก็จะมีก็จะมีประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นําของอินดัสทรีนี้เลยแล้วก็ทางเวลเนสดิพานเมนสโตร์เองเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการสร้างโรงแรมการให้การให้บริการเกี่ยวกับสปาแล้วก็ฟิตเนสเวลเนสต่างๆเนี่ยค่ะก็เลยเห็นความสําคัญตรงนี้ก็เลยอยากให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นหลากหลายกลุ่มมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นยูเซอร์ทางด้านของเคแบงก์ bank เองหรือว่าเป็นยูเซอร์ที่มีดีมาร์อยู่แล้วของของโรงแรมของโรง,งแรมขนาดที่เป็น เป็น r y x u r y s s a l เเหมือนกับสิงห์ทร์เคมเพนสกีเป็นต้นค่ะก็เลยอยากจะแมชรวมระหว่าง3ามเซกเตอร์ hmm. ลูกค้านี้เข้าด้วยกันโดยโปรเจกต์ Project, น้ำล่อง Wellness, เวลเนสอื e รีเซ e ร์ฟเวลเนนี้ค่ะเหมือนเป็นการต้องการเราต้องการยกระดับ ตัวเวลเน่ตทั่วประเทศเลยไหมคะใช่ค่ะไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะคะ<ม>แต่ว่าเป็นโปรเจกต์แรกๆของโลกเลยดีกว่า<ม>ค่ะที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ใช้สิทธิพิเศษจากการที่เขามีพอยต์อยู่แล้วใน,<ม>ใ,นในกระเป๋าตังค์ของเขาในแอป k p a s s Market เนี่ยค่ะใช่เขาสามารถใช้ยูทิลิตี้ใช้สิทธิพิเศษที่เขามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพอยต์ จากการจากการแลกเงินจากการทรานสเฟอร์เงินหรือการทำธุรกรรมทางในในอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ing, ค่ะสามารถเอาสิทธิพิเศษนั้นมาใช้ในแอปพลิเคชันของ k p l u s Market เองเพื่อเพื่อได้ส่วนลดพิเศษผ่านทาง Luxury Hotel ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเลยค่ะ Wellness Reserve Wellness จะเป็นที่แรกค่ะ เราแสดงว่าเรามองเห็นว่าโอกาสในการเติบโตของธุรกิจตรงนี้มันจะก้าวขึ้นต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมรับเวลเน็ตตรงนี้ใช่ค่ะก็จากสถิติจากสถิติต่างๆนะคะแล้วก็แล้วก็ข่าวที่เห็นว่าหลังโลกโควิดเนี่ยค่ะก็จะมีการ เทรนหันมาให้ความสนใจมากขึ้นสาหรับเทรนการรักสุขภาพนะคะนอกจากนี้จากการฟื้นตัวเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าคนเนี่ยเริ่มออกไปท่องเที่ยวมากขึ้นการคนเริ่มใช้จ่ายมากขึ้นเราก็ถือว่าเดือนกรกฎาคมของปีนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยของการที่จะให้คนเนี่ยกล้าออกมาใช้จ่ายมากขึ้นกล้าดูแลตัวเองมากขึ้นผ่านการใช้ฟันซิลิตี้ใช้สิทธิพิเศษผ่านเคพัสด์มาร์เก็ตแล้วก็สินทร์แชมเปญสกี้ค่ะ คาดหวังกับการตอบรับทั้งจากตัวธุรกิจเองแล้วก็ผู้ใช้บริการเองมากน้อยแค่ไหนคะ คาดหวังการตอบรับใช่ไหมคะคือทางเราเนี่ยมีลูกค้าที่รู้จักของ k p พา s Market อยู่แล้วคะ่ะ<ม>ก็จะเป็นลูกค้าที่ของธนาคารกาิกรไทยเนี่ยคะ่ะแล้วก็มีลูกค้าเดิมอยู่แล้วเราเนี่ยต้องการให้มันไปเข้าถึงคนได้มากขึ้นผ่านความเร่วม,มือนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยทาง Wellness Department Store เนี่ยก็มีมีโปรเจกต์ในการที่ไม่ได้ลิมิตตัวเองกับแค่โรงแรม,มแต่เราจะขยายไปถึงสปาขยายไปถึง บริการต่างๆฟิตเนสรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะเพื่อให้ขยายวารตีมากขึ้นเพิ่มทั้ง3ส่วนค่ะส่วนแรกคืออำนวยความสะดวกให้ทางลูกค้าเนี่ยมีได้เข้าใช้บริการโรงแรมในระดับลักชัวรี่ที่มากขึ้นอันดับที่2คือเพิ่มเ,เพิ่มคุณค่าเพิ่มแวลูของเงินของลูกค้าให้คุ้มค่ามากขึ้นและส่วนที่3ค่ะก็คือจะเพิ่มวารตีใช่ก็เราจะมาตอบโจทย์ตรงนี้แล้วก็ทาให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ เอ่อประสรที่ดีที่สุดซ i ร r e ์ e x p e r i e ร c e ผ่านเวลเนสล a ซิ่งค่ะในส่วนของเจ้าของธุรกิจถ้าเกิดอยากเข้าร่วมโครงการขั้นตอนในการเข้าร่วมมันยากมากน้อยแค่ไหนอะไรไงบ้างโอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะสําหรับเจ้าของธุรกิจอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดขนาดนั้น,นะคะเพราะว่ายังเป็น s ราสเกลการแบบพันธมิตรการทําความร่วมมือระดับใหญ่อยู่ค่ะก็ตอนนี้นะเรากําลังเซกเมนต์หรือว่าให้ความสนใจกับตลาดลักชัวรี่ซึ่งเป็นตลาดที่กําลังมาแรงใน<ม>ในช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นตลาดที่มีดีมาร์อะไรเงี้ยค่ะก็ก็สำหรับยูเซอร์เองหรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยอยากสามารถลองมาใช้บริการสําหรับ<ม>ความร่วมมือของเราได้ก่อน,นะคะ่ะแต่ว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์แรกซึ่งดีใจมากๆที่ทุกคนได้มาร่วมเป็นกิษพยายนแล้วก็เออมาทําความเข้าใจในในโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ในระยะเวลาอันใกล้เนี้ยค่ะก็จะมีการสเกลการขยายโปรเจกต์มากขึ้นในโรงแรมที่ที่อยู่ในระดับลักชัวรี่เหมือนกันจะให้จะมีฟีเจอร์มากขึ้นมีการ transform เอาเทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้ลูกค้ามีเอ็กซ์เพรียน์มากขึ้นหรือง่ายขึ้นในการใช้บริการค่ะหลังจากนี้เราจะมีการประชาสัมพันธ์หรือว่าทําการตลาดเกี่ยวกับโครงการนี้ยังไงบ้างคะเพื่อให้แบบว่าอย่างน้อยก็คือผู้ใช้บริการได้เข้าถึงแล้วก็รู้จักบริการนี้มากขึ้นโอเคค่ะสาหรับการทําการตลาดนะคะก็ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเน้นไปที่ในประเทศไทยก่อนนะคะเพราะว่าลูกค้าข เราเนี่ยจะเป็นลูกค้าของเครือธนาคารกษิกรไทยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่สนใจท่องเที่ยวรักสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะมาร์เก็ตติ้งส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะเจาะไปที่กลุ่มที่คนที่สนใจในการดูแลตัวเอง hmm. อะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มจากคนที่อย่างที่แนทบอกอะค่ะจะมีการคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วเข้าฟิตเนสอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะ คนพวกนี้เขาก็จะมีมีตารางเวลาที่แน่นอนมีมีความต้องการอะไรอย่างเงี้ยแลยค่ะเราก็สามารถไปซัพพอร์ตด้านในดิสเคิลที่ดีขึ้น<ม>หรือว่าในการจัดตารางเวลาเขาให้ดีขึ้นอะไรอก็ค่ะเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องอุปไว้นิดนึงแต่ว่าจะเป็นโปรดักที่ออกมาเร็วๆนี้แน่นอนค่ะของทาง reserve wellness นะคะ แบบนี้คุณผู้ชมที่รับชมอยู่รวมถึงเจ้าของธุรกิจถ้าอยากจะไปเข้าร่วมสามารถไปติดตามข่าวสารหรืออะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างคะได้ค่ะตอนนี้ก็มีเพจ o f f i c i a l ของ f a c e b o o k นะคะวิลเนตสามารถเขียนไปได้เลยค่ะหรือว่าเพจ a c e b o o k และ Instagram ของ l l n e s s d e p a r t m e n t s t o ร e นะคะรวมถึงสามารถติดตามข่าวสารได้จากทางเซนต์ฮอนเคลเมนสกี้ที่ให้บริการตอนนี้อยู่นะคะและที่สําคัญที่สุดค่ะก็เราเป็นพันธมิตรกับทางเใพัสนคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถติดตามได้ทางแอปพลิเคชันของ K+ p a s s นะคะ แอปธนาคารบนโทรศัพท์เราเนี่ยค่ะสามารถดูข่าวสารต่างๆได้เลยค่ะแล้วก็จะมีการแลกเค o ร์พอหรือว่าอพอ i n t ที่สามารถสร้างคุณประโยชน์หรือว่าอัปเดตได้มากที่สุดผ่านทางช ANNEL ของเคียรด้วยค่ะ